สวัสดีครับเล่าสู่กันฟังนะครับแจ้งข่าว เมื่อไม่นานมานี้ครับก็ได้ข่าวคราวมาแล้วครับว่า รองเท้ารุ่นต่อไปของ ซีรีส์ Nike นะครับที่เป็นรองเท้าไว้สำหรับวิ่งนั่นก็คือเจ้า Tempo Next หรือชื่อเต็มๆนั่นก็คือNike Air Zoom Tempo Next% นะครับก็ได้ข่าวคราวมาแล้วว่า มีโอกาสที่จะมาวางขายในเร็วๆนี้ซึ่งเว็บไซต์จากต่างประเทศก็ เห็นบอกว่ามีหลุดออกมานั่นก็คือวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับแต่ทางบ้านเราเนี่ยไม่แน่ใจว่า จะเข้าในวันที่ 2 ด้วยไหมหรือ จะเป็นอย่างอื่นก็อาจจะต้องรอติดตามข่าวดูนะครับสำหรับเจ้า Tempo Next% นะครับ จากข้อมูลที่ได้มานะครับเจ้า Tempo Next% เนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะมาแทนในส่วนของ Nike Pegasus Turbo และก็ Nike Zoom Fly มีโอกาสแต่อันนี้คือยังไม่ confirm นะครับว่าจะเข้ามาแทนที่ไหมแต่ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ พอได้หาข้อมูลมานะครับเจ้าตัว Tempo Next% เนี่ย ก็จะ มีข้อมูลประมาณนี้เลยครับหน้าผ้าก็จะเป็น คล้ายๆกับอะตอมนิดของเจ้า Alpha Fly นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น แผ่นหลักๆเนี่ยคือแผ่นคาร์บอนเนี่ยจะกลายเป็น แผ่น composite plate แทน ซึ่งจะมีความยืดหยุ่น คล้ายๆกับ ที่เคยใช้ในประมาณ Zoom Fly 1เนาะประมาณนั้นซึ่งจะเป็นวัสดุทดแทน แล้วก็ทาง Nike เนี่ยก็จะเอาตัวนี้ มาใช้ในรุ่น Tempo Next นี่คือเป็นรุ่นแรกนะครับเหมือนหนูทดลองอะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับส่วน drop ของรองเท้าคู่นี้นะครับก็จะ มี drop อยู่ประมาณ10มิลนะครับจากข้อมูลที่ได้มาคือจะ drop อยู่ประมาณ10มิลแล้วก็ ส้นเนี่ยจะสูงประมาณ37มิลลิเมตร ข้างหน้าเนี่ยก็จะสูงประมาณ27ก็ ใกล้เคียงหรือสูงกว่า Zoom Fly 3นิดหน่อยครับใกล้เคียงกับ Zoom Fly 3นิดหน่อยนะเนาะประมาณนั้นโฟมหลักๆเนี่ยที่จะใช้เนี่ยก็จะเป็น Zoom X แต่ตรงบริเวณส้นของรองเท้าเนี่ยก็จะ ใช้เป็น React แทนเพื่อความทนทานเนาะประมาณนั้น ส่วน ข้างหน้าก็จะมี AirPods 2 ลูกซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยรองเท้าคู่นี้เนี่ยตามข้อมูลเนี่ยเขาจะเอาไว้สำหรับในการฝึกซ้อม เพื่อที่จะ นำไปใช้ใน Alpha 5 ต่อไป คือเหมือนเป็นคู่ซ้อม ส่วนคู่แข่งก็คือ Alpha 5 คล้ายๆกับซีรีส์เดิมก่อนหน้านั้นนั่นก็คือคู่ซ้อมคือ Zoom Fly 3 คู่แข่งก็คือ Next Percent นะครับ ก็ข้อมูลก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ที่เป็นรูปซูมของ AirPods นะครับสองตัวที่อยู่ด้านหน้า อันนี้หน้าผ้านะครับที่เป็น Atomic แล้วก็จะมี การ เคลือบ ตัวที่เป็น หน้าผ้าให้ตัวพื้นเนี่ยสูงขึ้นนะครับ อันนี้คือโฟมด้านหน้า ดอกยางก็จะเป็นออกคล้ายๆ กับของ Alpha 5 นะฮะ ด้านหลังนี่ก็จะแบ่งเป็น 2 ชั้นชัดเจนก็คือตัวที่เป็น โฟม Zoom X แล้วก็ตรงด้านล่างก็จะเป็นโฟม React นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นลิ้นรองเท้าที่จะเป็นชิ้นเดียวกันกับตัวหน้าผ้าเลย ตรงนี้อาจจะมีความยืดหยุ่นนะครับ เพื่อให้เวลาสวมใส่นี่ก็จะได้สบายขึ้นนะครับ สำหรับเจ้า Tempo Next Percent นะครับ ย้ำอีกทีก็มีโอกาสที่จะ วางขายในวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองติดตามกันดูได้นะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้ง เว็บไซต์ Nike เอง หรือแอปพลิเคชันวิ่งของ Nike NRC เอง หรือ Line Official Account ของ Nike เอง ตอนนี้คือเดาไม่ถูกแล้วว่า Nike จะเอามาตรงไหนก่อนนะครับ ซึ่งตอนที่ Nike เอา Alpha 5 มาลงขายเนี่ย เอามาลง NRC เนี่ยคือหลังหักกันไปเพียบเลย <laughs> หลังหักกันไปเยอะมาก ก็สำหรับ ใครที่ จ้องไว้นะครับ ก็เปิดหลายๆช่องทางดู แต่เห็นข่าวมาว่า มีเพียงพอสำหรับ คนที่ต้องการนะครับ สำหรับเล่าสู่กันฟังคราวนี้ก็ไปแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละ เผื่อใครสนใจก็ ลอง จ้องมองดูอาจจะเป็นวันที่ 2 หรืออาจจะเป็นวันอื่นๆ ก็คือรอตามข่าวกันดูอีกทีนะครับสำหรับคราวนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ